พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตย์ไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรีธนิพนธ์ สปักษา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตย์ไทย ทนายความวิถีพุทธ และทีมทนายความนะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาให้ความรู้กฎหมายกับทุกท่านนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการยื่นคำร้องขอให้ศาลมีคำสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถ หรือเสมือนคนไร้สามารถนะครับ หรือเสมือนไร้ความสามารถนะครับผมก่อนอื่นเราก็ต้องมาทราบกันก่อนนะครับผมว่าความหมายของคนไร้ความสามารถคืออะไรนะครับ คนไร้ความสามารถก็คือบุคคลวิกลจริตนะครับ ที่ศาลสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถ ซึ่งต้องเป็นบุคคลที่ขาดความรู้สึกและขาดความรับผิดชอบอย่างรุนแรงนะครับ ก็ขอยกตัวอย่างเช่น เป็นโรคสมองฝ่อ โรคสมองเสื่อมขั้นรุนแรง สมองพิการ โรคเส้นเลือดในสมองตีบ โรคพาร์กินสัน โรคชรานะฮะ หรือการเจ็บป่วยที่ไม่อาจรักษาให้หายขาดได้นะครับ จนกระทั่งไม่สามารถที่จะประกอบกิจการงาน และทำกิจการส่วนตัวหรือช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ จะต้องคอยมีพี่เลี้ยง คอยมีคนดูแลตลอดเวลานะครับ ซึ่งต้องจัดให้อยู่ในความดูแลของผู้อนุบาลนะครับผม ไม่สามารถทำการด้วยตัวเองได้นะครับ จะต้องมีคนทำการแทนทั้งหมด ในส่วนของการทำนิติกรรมซื้อขายอะไรต่างๆเนี่ย ก็จำเป็นที่จะต้องได้รับอนุญาตจากศาลก่อนนะครับผม ในการที่จะให้ผู้แทนเนี่ยไปทำการดำเนินการนิติกรรมดังกล่าวนั้นๆแทนนะครับ ทีนี้นะครับ ตามคำพิพากษานะครับศาลฎีกาเนี่ยเขาก็เคยมีการวินิจฉัยเกี่ยวเรื่องความเป็นคนไร้ความสามารถเอาไว้ว่านะครับ คนอายุ 92 ปีเนี่ยไม่รู้จักตนเองนะครับ ไม่รู้สึกตัวนะครับ พูดจาไม่รู้เรื่องบ้าง รู้เรื่องบ้างนะครับ กรณีนี้เนี่ยศาลก็มองว่าเป็นบุคคลวิกลจริตแล้วนะครับ ก็เพียงพอที่ศาลจะสั่งให้บุคคลคนนั้นเนี่ยนะฮะเป็นบุคคลไร้ความสามารถนะครับ ต่อมานะครับผมในส่วนของบุคคลเสมือนไร้ความสามารถนี้เป็นอย่างไรนะครับ บุคคลไร้ความสามารถบุคคลเสมือนไร้ความสามารถนะครับ ก็คือบุคคลผู้ที่ศาลได้สั่งให้เป็นคนเสมือนไร้ความสามารถนั่นเองนะครับ จะเป็นบุคคลประเภทดังนี้นะครับ 1 ก็คือเป็นบุคคลที่มีกายพิการนะครับ เช่น หูหนวกตาบอดเป็นใบ้แขนขาดขาขาดอัมพาตนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นมาโดยกำเนิดหรือเกิดขึ้นภายหลังจากอุบัติเหตุโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเป็นต้นนะฮะ 2 ก็คือเป็นบุคคลที่มีจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบนะครับ เช่นจิตผิดปกติสมองพิการ แต่ยังไม่ถึงขั้นวิกลจริตนะครับ 3 เป็นคนที่ประพฤติสุรุ่ยสุร่ายเสเพเป็นอาจินนะครับ ใช้จ่ายเงินเกินกว่าฐานะที่อยู่เป็นประจำ ทำให้ทรัพย์สมบัติร่อยหรอไปทุกๆวันจนในที่สุดก็ต้องหมดตัวนะครับ 4 เป็นบุคคลที่ติดสุราเมาตลอดเวลาติดฝิ่นติดเฮโรอีน จนไม่สามารถที่จะจัดการทำงานด้วยตนเองได้นะครับผมหรืออาจจะจัดการไปทางที่เสื่อมเสียแก่ทรัพย์สินของตนเองหรือครอบครัวแต่ไม่ถึงกับวิกลจริตนะครับ ต้องจัดอยู่ในความดูแลของผู้พิทักษ์ตามมาตรา 32 ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ ในส่วนของนะครับ ในกรณีที่ว่าเราเนี่ยมีพี่น้องญาติใกล้ชิดเราเนี่ย เขาเป็นบุคคลไร้ความสามารถ นะฮะ หรือเป็นบุคคล เสมือนไร้ความสามารถ นะครับ บุคคลใดบ้างที่จะมีสิทธิ์ร้องขอให้ศาลสั่งว่าเขาเป็นบุคคลไร้ความสามารถหรือเสมือนไร้ความสามารถได้นะฮะ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 28 นะครับก็ได้ระบุเอาไว้ดังนี้นะครับ 1 คือคู่สมรสนะครับ 2 คือบุพการีบิดามารดาปู่ย่าตายาย 3 คือผู้สืบสันดานลูกหลานเหลนนะครับ 4 ผู้ปกครองหรือผู้พิทักษ์ 5 ผู้ที่ปกครองดูแลเช่นพี่สาวน้องชายเป็นต้นนะครับ 6 พนักงานอัยการนะครับ ก็ท่านก็สามารถที่จะ รวบรวมเอกสารต่างๆนะครับผมให้กับทางทนายความเพื่อที่จะยื่นเรื่องคำร้องต่อศาลเพื่อให้สั่งให้บุคคลผู้นั้นเนี่ยเป็นบุคคลไร้ความสามารถหรือเสมือนไร้ความสามารถเพื่อที่จะได้ดำเนินการจัดการนิติกรรมต่างๆแทนบุคคลดังกล่าวต่อไปนะครับเพื่อเป็นการรักษาผลประโยชน์ของบุคคลนั้นๆด้วยต่อไปนะครับในส่วนของเอกสารเนี่ยที่จะใช้ประกอบในการยื่นคำร้องก็มีมากมายหลายประการนะครับ ตรงนี้เนี่ยหากท่านใดที่มีความต้องการที่จะ ให้มีการร้องขอนะครับก็สามารถที่จะติดต่อทนายมาได้โดยตรงเลยนะครับผม ทีมทนายความของเราเนี่ยยินดีที่จะช่วยเหลือทุกท่านนะครับผม ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ